สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาเที่ยวในตลาดนะคะ ในห้างนะคะ ห้างในสวีเดนนะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงเช้าของสวีเดนนะคะ จะมีเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็คือป้าพนุชก็จะเรียกตลาด ตลาดสวีเดน ก็จะเป็นในห้างนะคะ เหมือนกับบิ๊กซีบ้านเราอะค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ต่อจากวิดีโอเมื่อวาน วันนี้ก็ออกเดินอีก วันนี้ก็มาทำคลิปแค่นี้ก่อนนะคะวันหน้าป้าพนุชจะมาทำคลิปวิดีโอต่อนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ป้าพนุชด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย